งามยามแลงทางทุ่งหนองหาน อายนั่งเบิ่งฟ้า คิดฮอดแก้วตาเจ้า ไปสิเลย พระธาตุเชิงชุมถามข่าวผู้ผ่านบ้านเฮายังคอยเสมอ ใจเข้มคือเกลือแท่นอน้องสาว ฝนโปรยจากฟ้าเหมือนน้ำตาไหล ในใจ ของอาย เป็นห่วงคนไกล บ่มีข่าวคราว น้ำหลากนองหานฝูงปลา ชวนกันมาลอยลงลำเปล่า ดังใจผู้สาวคิดไปหวัง หวัง
ป๊าดคือเพราะแท้ท่านประธาน inner มาเต็ม
อายเอาก็
<laughs> โอ้ย อกหักอย่างคือเลยค่ะท่านประธานค่ะ
ชีวิตมันก็เป็นอย่างเงี้ยโกะ ถ้าเราไม่อกหักซะบ้างเราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนคือความรัก
มัน คือเพลงมันก็อิงมาจากชีวิตจริงเลยเนาะ
มันเป็นชีวิตจริงครับผม
ค่ะได้ข่าวว่าอกหัก
จริงๆแล้วอกหักตอนเจ็ดขวบโกะ
ฮะ
ใช่
อ่ะ
อ่าลูกอาจารย์ปรุงจิตตอนนั้น คบกับ ผมอยู่ตอนนั้นนะ
ว้าวลูกสาวลูกสาวครู
ลูกสาวคุณครู
บัดเจ้าของเด้
เจ้าของเป็นลูกชาวนา
โถ
ชีวิตมันก็เศร้า
ช่างไม่คู่ควรเลย
ก็ลูกสาวแกชื่อจำปาแล้วตอนนี้แกตอนนั้นพอแกรู้ว่าลูกแกคบกับผมปุ๊บเนี่ยแกก็
ค่ะ ย้ายโรงเรียนหนีเลย
ย้าย ครับผม ก็ไม่ได้เจอตั้งแต่วันนั้นไม่ได้เจอจำปาเลย
ก็ดูหน้านี่ใครจะไปกล้าให้คบ <laughs> เขาทำถูกแล้ว
ชีวิตมันก็เป็นอย่างเงี้ยโกส่วนมากคนน่ะ
<laughs>
เขาจะมองแค่ภายนอก
ใช่ค่ะ
คือ ผมเนี่ยไม่ได้ถอดรูปเฉยๆนะ
อ่า
เคยถอดครั้งแล้วโก
เป็นยังไงคะ
แสบหลังหมดเลย
<laughs>
<laughs> ไอ้มันลอกหนังเนี่ย
พยายามจะถอด ถอดรูปรูปเงาะสีดำๆออกเออ
สวัสดีเพื่อนๆนะครับน้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น
วันนี้พามาปลูกอะไรคะเนี่ย
วันนี้พามางานเบาๆโก
เบายังไงคะ
นี่ไงปลูกมะม่วงโกเห็นไหม
มะม่วง
อืม มะม่วงเบา
มะม่วงเบา <laughs> มาดูงานเบาๆนะคะก็คือมะม่วงเบานั่นเอง
ปลูกไว้ นะฮะที่ปลูกมะม่วงเบามะม่วงเบาเนี่ยเป็นมะม่วงที่เขากินเปรี้ยวไงโก
ค่ะ
กินตอนมันส้มมันอ่อนๆมันไม่แก่เกินไป
อ่า
นะเผื่อว่าเลขาเขาท้อง
โอ้จีบสำเร็จแล้วเหรอคะ
เราวางไว้อนาคต ก็ไม่ได้จีบอะไรมากมายหรอกโกคือ คุณเข้าใจไหมคำว่าประธานน่ะ
ค่ะ
คือตำแหน่งมันค้ำมาอยู่แล้ว
ค่ะ
เมื่อวานไปออกรถมาให้เขาคันหนึ่ง
ค่ะ
ดีใจกรี๊ดนี่ยังไม่โทรไปบอกเลยว่าออกรถมาให้
เหรอ
<laughs> ใช่
รถอะไร อยากเห็นจังเลยค่ะ
เยอะ วันนี้ขับมาด้วยนี่
รถยนต์เหรอคะ
ขับมาใส่อันนี้มาด้วยบรรทุกมาด้วย
ว้าว รถกระบะเหรอคะ
พาไปดูกัน
ไปดูกันค่ะ รถท่านประธานออกมาใหม่
มือสองเดี๋ยวว่าโก
<laughs> เดี๋ยว ออกคันนี้มา
โอ้มือสอง
ออกไปให้ใครนะ
ก็ออกมาใช้ร่วมกันอะไรกันเลขา
<laughs> เออ
นี่ใส่เงาะมา
คือคักเนาะ
ไปที่อันนั้นอ่ะโชว์รูมเขาเมื่อวานเนี่ย
<laughs> ค่ะ
นะครับก็ดูอยู่หลายคันเหมือนกัน
ค่ะ
นี่คุณดูโกดู
ถูกใจคันนี้
ดูคือคุณรู้ไหมทำไมผมถูกใจคันนี้
ทำไมคะ
คุณดูตราที่อะไรนี่เห็นไหมนี่เขียนเลยเนี่ย อะไรเห็นป่ะ
อ๋อ
แสดงว่าของใหม่นี่
ค่ะ
ของใหม่แค่แบบว่า
แค่เปลี่ยนอะไร
มันเป็นอย่างนี้
ค่ะ
มันเป็นจริงๆแล้วมันเป็นรถบ้าน
อ๋อรถบัส
รถบ้านเกรดเอเจ้าของเขาไม่ค่อยได้ใช้แต่ตั้งตากฝนไว้
อ๋อ มันก็เลยขึ้นสนิม
<laughs> มันก็เลยขึ้นสนิม
ค่ะ
นี่ผมบอกให้นะแค่พาไปปะปะฟุตพ่นสีทำสีใหม่เนี่ยเว้ย
ค่ะ แจ๋วเลย
พัน พันเอ็ดโก
โอ้ มือสองพันเอ็ด
เลขาเห็นคงจะกรี๊ดแน่
<laughs> แล้วทีนี้ใครขับคะ
ผมนี่แหละครับ
แล้วเลขานั่งไหนอ่ะ
มากันนั่งแหละนั่งผมก็ขับไปเลย
<laughs> โอ้ยอยากเห็นดิ
โอ้ เดี๋ยวว่างๆก่อนว่างๆให้เขาว่างก่อน
<laughs> อันนี้ไปปลูกอะไรต่อคะเนี่ย
ช่วงนี้เขาอยู่สำนักงานเขาไม่ค่อย้ได้มาโก
โอ ค่ะ
อันนี้ปลูกเงาะครับ
ปลูกเงาะต่อ
นี่เงาะเมื่อเมื่อวานเนี่ยผมไปซื้อมามีเงาะมีมะม่วงเบา
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีต้นมะลิต้นมะลิปลูกทางโน้น
ค่ะ
ทางนี้ก็จะปลูกเงาะปลูกมะม่วงเบาปลูกมังคุดไป
ค่ะ
นะซื้อมาจากร้านเฮียดาม
โอ้
อยู่นี่อยู่บายพาสนครพนมนี่
ค่ะ
เฮียดามขายให้เมื่อวานต้นละเท่าไหร่โกรู้ไหม
ต้นละร้อยห้าสิบไซส์เนี้ย
ต้นละร้อยห้าสิบ
ค่ะ
เฮียดามบอกว่าอย่าบอกใคร
ค่ะ
ลดให้ประธานคนเดียวแปดสิบบาท
ป๊าด ได้ดี ได้ราคาถูกดีแท้
ใช่ฮะใช่ แต่ว่าแต่ว่าแปดสิบบาทคนเดียวไหน
ค่ะ
แกบอกอย่าบอกใครนะ
อย่าบอกใครนะคะ
แล้วก็ทุกคนก็อย่าไปบอกใครด้วย
ค่ะ
อ่าอ่าเดี๋ยวผมจะปลูกแล้วเอาโกะก็ไม่เป็นไรหรอกนะเอาสับนี้แหละมือนี้เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะปลูกก่อน
ค่ะ
ฝนจะมาแล้วพอฝนมาแล้วเดี๋ยวเราก็จะจะได้รดน้ำให้เราเลย
ค่ะ
เดี๋ยวก็จะไปปลูกมะลิอีกแล้วก็ยังมีไม้ป่าอีกสี่ร้อยต้นพี่น้องเอ๋ย
ค่ะ
ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการปลูกต้นไม้นะครับขอให้ทุกคนคิดดีพูดดีทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมีความสุขมากมายทั้งร่างกายและจิตใจเดี๋ยวนี้หนวดปลูกต่อสวัสดีครับบ๊ายบาย อายบ่แม่นผ้าแดง บ่มีมนต์แต่งไปอ้อนไปเว้า ให้คนลืมข่าวคือฮอดความหลัง